างเหนือนะคะ มาเจอแกงฮั้ว แกงโฮะคั่วโฮะ นี่มาดูพิธีทำบ้านพี่ศรี ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะเอาไปทำกินเองก็ซื้อแกงฮังเลมาสัก1 ถึง 2 ถุง เหมือนพี่ศรีเนี่ยถ้วยตักแกง เนี่ยค่ะถ้วยตักแกงเนี่ยแกงโฮะเต็มเนี่ยดูสิ แกงฮังเลเต็มถ้วยได้แกงโฮะเกือบเต็มกระทะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือ วุ้นเส้นที่เราเตรียมไว้นะคะพี่เพื่อนๆใส่ไปเลยนี่ ใส่ไป ใส่ไป นี่ ใครที่อยากทำคั่วโฮะแกงโฮะเป็นนะคะมาดูบ้านพี่ศรีนะคะ เครื่องปรุงอย่างอื่นเราต้องเติมไหม แกงฮังเลบางเจ้าอร่อยมากพี่ๆเพื่อนๆเข้มข้นมาก แค่เราบอกว่าจะเอามาทำคั่วโฮะ เขาก็จะตักน้ำแกงฮังเลให้เราเยอะเลยเพื่อความเข้มข้น นี่ค่ะพี่เพื่อนวุ้นเส้นนี้อยู่ที่เราจะใส่มากจะใส่น้อย นี่ น้ำเริ่มแห้งเริ่มหวดแล้วเริ่มเป็นแกงโฮะคั่วโฮะแล้ว ตอนนี้เรายังดูเม้นไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำแห้งแล้วก้นหม้อเราจะไหม้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใครชอบลูกโดดใส่ลูกโดดไป ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบโหระพานะคะใส่ใบโหระพาลงไปใบโหระพาพี่ศรีก็ปลูกเองนะคะ ใบกะเพราไม่ต้องใส่นะคะใส่ใบโหระพาให้หอมหอม คั่วโฮะจะต้องมีกลิ่นใบโหระพา กลิ่นหอมของใบโหระพาด้วยถึงจะเป็นแกงโฮะคั่วโฮะที่สมบูรณ์แบบนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ใครอยากทำแกงโฮะ มาทำเหมือนบ้านพี่ศรีได้เลยแค่มีแกงฮังเลหนึ่งถ้วยใหญ่ๆแล้วก็วัตถุดิบพี่ศรีก็บอกให้แล้ว นี่ โอ้โหทีนี้เราก็จะปิดเตากันเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ พี่ศรีก็จะชิมนะคะเราสามารถปรุงมันจะมีแค่จืดน้ำปลาหรือไม่จืดน้ำปลาเพราะว่าแกงฮังเลเขาจะเข้มข้นมาในแบบฉบับของเขาแล้ว พี่ศรีขอชิมหน่อย อุ้ย พี่ศรีเอ้ย ใครจะใส่พริกลูกโดดใส่ไปเลยนะคะใส่ไปตอนนี้นะคะแต่พี่ศรีจะไม่ใส่พริกลูกโดดนะคะ ร้อนร้อนร้อน เชื่อไหม อยู่ที่แกงฮังเลที่เจ้าอร่อย เจ้าประจำที่อร่อยที่สุด เราซื้อมาเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อย่าไปหวงว่าเขาจะขายแพงนะคะ เจ้าที่น้ำแกงเขาเข้มข้น พี่ๆเพื่อนๆซื้อมาเลย นี่ พี่ศรีก็พร้อมตักแล้ว นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เราก็จะพร้อมตักเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆแล้ว นี่คือคั่วโฮะ วัตถุดิบหลักอยู่ที่แกงฮังเลนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าแกงฮังเลเราอร่อย คั่วโฮะออกมาก็จะอร่อยแบบนี้เลยนะคะ นี่ วุ้นเส้นพี่ศรีใช้วุ้นเส้นสดนะคะ ใครจะใส่วุ้นเส้นแห้งก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อน ผักก็ตามนี้เลย โอ้โห ล้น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  นี่ค่ะ เห็นไหม เจ้าประจำของพี่ศรี เห็นหมูเขาไหมคะ เห็นหมูเขาไหม นี่ นี่ อุ้ย ดูมะเขือพวง ดูมะเขือพวง ใครที่ไม่ชอบหน่อไม้ดองก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครที่ชอบก็ใส่ลงไป นี่ เป็นไง นี่ค่ะ ใครที่ทำแกงใครที่ทำคั่วโฮะไม่อร่อยนะคะ มาบ้านพี่ศรีแล้วคุณก็จะทำแกงโฮะเป็นนะคะ คุณจะทำแกงโฮะเป็น ไหนดูหน้าแม่ครัวสิ ดูหน้าแม่ครัวสิ พอด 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 ดูหน้าตาดูไม่ได้เลย ทำแกงโฮะอร่อยเหรอเนี่ย ดูหน้าตาสิ อย่าลืมเอานำไปใช้นะคะ แกงคั่วโฮะบ้านพี่ศรีอร่อยแบบนี้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ใครที่มาดูไม่ทันเข้ามา